สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถ SUV ขวัญใจมหาชนรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รถที่หลายคนรอคอยทั้งสายครอบครัวสายลุยและสายใช้งานจริงบอกเลยว่ารุ่นนี้มีการปรับโฉมและอัปเกรดหอลายจุดแบบเห็นได้ชัด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกความหรูหราภายในสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงเทคโนโลยีและราคาที่น่าสนใจมาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ต้องบอกว่าดูดุดันและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น เส้นสายคมเข้มไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง เพิ่มความเป็น SUV สายลุยอย่างแท้จริง ฝากระโปรงหน้ามีสันนูนเพิ่มมิติ ทำให้รถดูทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner ไว้อย่างครบถ้วนแต่เพิ่มลูกเล่นด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซุ้มล้อดูบึกบึนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และราวหลังคาที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง ด้านท้ายรถปรับดีไซน์ไฟท้ายเลดใหม่ให้ดูทันสมัยเชื่อมด้วยแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหราพร้อมสปอยเลอร์หลังและกันชนที่ดูสปอร์ตมากขึ้นโดยรวมคือดูแพงและแข็งแรงกว่าเดิมอย่างชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมาก โทนภายในดูหรูหราและทันสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ในรุ่นท็อป นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวสองเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่จับถนัดมือ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนและปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบสั่งงานด้วยเสียงเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซน มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ภายในถือว่ากว้างขวาง ตามสไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่งเหมาะกับครอบครัวใหญ่เบาะแถว สาม สามารถพับเก็บได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวันก็สบายหายห่วง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กำลังแรงขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินก็ยังมีให้เลือกในบางตลาด ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก และ แปด สปีดทำงานนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและสายลุยออฟโรด ระบบช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ขับขี่นุ่มขึ้นกว่าเดิมแต่ยังคงความแข็งแรงและมั่นคงในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางขรุขระหรือเส้นทางภูเขา Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็ยังทำได้ดีตามมาตรฐานโตโยต้า ด้านความปลอดภัยจัดมาให้แบบจัดเต็ม ด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และถุงลมนิรภัยรอบคันเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านกลางถึงปลาย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก รุ่นท็อปราคาจะสูงขึ้นตามออปชันและระบบขับเคลื่อน แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ความหรูหราสมรรถนะและความทนทานบอกเลยว่าคุ้มค่าและยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าใช้ที่สุดในตลาด โดยสรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาไปอีกขั้นของ SUV ระดับตำนานดีไซน์หล่อขึ้นภายในหรูขึ้นเทคโนโลยีล้ำขึ้นขับขี่ดีขึ้น และยังคงความอึดถึกทนตามแบบฉบับ Toyota ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลาย ขับในเมืองก็ดีออกทริปก็พร้อมรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ